สวัสดีครับทุกคนก็มาอยู่กับผมเช่นเคย JN Gamer RES นะครับผม แล้ววันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาเล่น Pets go กันนะครับผมก็ วันนี้เราแหลกเรียง แหลกเกิน วันนี้เราจะมาเล่นPets Go แบบตกปลากันแล้วนะครับผม อันนี้มันก็แหลกจังเลย โอ้ แหลกเกินไปแล้ว โอ้โหแหลกแหลกแหลกไปแล้ว ปรับอะไรผิดพลาดเกิน ไม่เป็นไรหรอกเนาะ เออแหลกมาก ก็นั่นแหละครับ ก็เดี๋ยวเรามา ลองอัปเกรดกันนะครับผม เราจะมาอัปเกรดเป็นข้างล่างตรงนี้นะ ก็จะเป็น fishing นะครับผม มี14อันนะครับผม อ๋อ ก็คือต้องตกปลาใช้โทเค็นนะครับ เอามั่งใช้ไปตกปลา อือหือทำไมมันแหลกขนาดนี้ ผมไม่เคยอะไรแหลกขนาดนี้ ตกปลานะครับผม อาจจะเป็นการรอนะครับผม รอไปเรื่อยๆแล้วก็รอปลากินเหยื่อ แค่นี้เหรอ เออ เอาตกเฉย โอ้ยทำไมมันแหลกจังเลย แหลกเกินไปแล้ว มา เรามาตกปลากันดีกว่า ได้ไหม มาแล้ว ก็แบบนี้ก็จะคล้ายๆ Fisch นะครับ ทุกคนไม่ต้องสงสัยว่าทำไมผมไม่ได้เล่น Fisch นะครับ เพราะว่ามันแหลกประมาณนี้แหละครับผม ก็แหลกแหลกจนอัดบ่ได้นะครับ แหลกแบบแหลกแบบหลุดเลยนะครับ ก็ต้องขออภัยทุกคนท่านผู้ชมด้วยนะครับถ้ามันแหลก นะครับผม ก็เรามาอัพ Catch Faster นะครับ เดี๋ยวเราผมคิดว่าเรา ย้ายเซิร์ฟดีกว่านะครับ ก็ โอเค ไปย้ายเซิร์ฟครับ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ก็ไม่ค่อยแหลกมากแล้วนะ ก็โอเค โอเคเลยนะครับ ตกปลากันต่อนะฮะ ผมก็ไม่รู้มันต้องตกยังไงนะครับ ตกไปเรื่อยๆ ตกไปทำไม ตกได้เงินตกไปเรื่อยๆ ตกไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ฟาร์มเงินให้ไปเรื่อยๆ ตกไปแบบนี้เลย โอ้โห การตกนี้แบบง่ายได้ เราดูก่อนว่าเราอัปเกรดอะไรได้บ่ ชึบ มาลง Fisch แล้วก็ดู faster basic เอาเป็น faster ก็แล้วกันนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับผม โอเค ตอนนี้เราก็สามารถ AFK ได้เลยเนาะ ไม่ต้องบาบาอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาอัพไอ้พวกนี้กันนะครับผม พวกใช้เหรียญนะครับผม ตอนนี้ผมมีอยู่257 ล้านนะครับผม เราจะมาลองอัพเป็น ไม่ใช่โชค เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ไข่ซื้อไปก็แล้วกันนะ ซื้อมาซื้อมา โอเค แล้วเราก็จะมาไปที่บูธนะครับ บูธนี่เป็นสิ่งสำคัญมากเลยฮะ เดี๋ยวอัพพวกนี้ไป พวกกระจิบกระจอยนะฮะเอาไปนะอัพอันไหนได้อัพไป เอาอัพให้ตันเลยก็ได้ โอเค เราจะมากันที่ตรงนี้ เราเหลืออันไหนบ้าง คือตอนนี้เราไม่เหลือแล้วใช่ไหม เดี๋ยวดูก่อน โอเคยังมีอันนี้อยู่ โอเค อันนี้ ใช่ อันนี้ นี่ปลดล็อกเป็นอันนี้ โอเค โอ้ เงินไม่ค่อยพอเลย เดี๋ยวเอาไว้เอามาอัปเกรดกันใหม่นะครับผม เราจะมา อันนี้ยังไม่ครบนะ อัปเดตน่าจะอัปเดตขึ้นมาเพิ่มนะ โอเค ก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ครบแล้วเนาะ ต่อไปก็ดูก่อนนะครับ ก็ไม่น่ามีแล้วนะครับผม ไปที่ hoverboard กันบ้าง hoverboard hoverboard มันจะมีอันไหนบ้างเนาะดูก่อนเออไม่ใช่ไม่ใช่ ดูก่อนว่าเราอัปเกรดอันไหนบ้างนะครับ เราจะไปที่เงินก็แล้วกันนะครับผมชึบมาตรงนี้ Quest Light Quest ถูกต้องบาบาอะไรไม่รู้นะครับผม แล้วก็ยังไม่เคยได้เล่นมากช่วงนี้นะครับผม ช่วงนี้ผมก็ติด map Fisch นะครับ ก็คงไม่ได้อัดให้ทุกคนดูนะครับผมเศร้าโศกเศร้าโศกเสียใจมากนะครับ อ้าว ทำไมผมอัพได้อ่ะ อ๋อ มันเป็นแสนใช่ไหม โอเค อัพไปเลยครับไม่ต้องกลัว เงินเรามี ชึบชึบอัพไปเลยอะไรแสนอัพไปหมด อัพไปเลยนะครับ ดิเบไม่อัพอันนี้แพง ประมาณนี้ชึบ คิวมานี้มานี้ เอามาเสียดีโอเค4 ล้าน1 ล้าน 1 ล้านโอเค โอเคอันไหน ไม่แพงก็อัพไปนะครับผม ผมเริ่มแพงแล้ว มาวันนี้ มีอันไหนอัพได้อีกบ้างเอ่ย อัพไปหมดเลยนะครับผมไม่ต้องกลัวแล้ว เอามาที่ไข่แล้วก็จะเป็นอันนี้เนาะแล้วก็ มีอีกไหมเอ่ยไม่น่ามีแล้วนะครับผม ก็มีอันนี้ใช่อันนี้ เป็นอันนี้ จึ๊บเอาไป ก็ไม่ค่อยแพงนะครับ ไอ้พวกนี้นะ ก็เดี๋ยว ดูกันว่าเรามีเหรียญเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวเราไป อัพกันดีกว่า อัพ fishing นะครับผม จะมี study นะเดี๋ยวก็จะเอาเป็น more token ไปก่อน แล้วก็มี fishing merchant ด้วย อันนี้ด้วยโอเค study lord มาแล้วก็จะตั้งไปเลยติดตั้ง study lord นี่ study lord เราใช้อยู่โอเค เราตกอันนี้เสร็จเดี๋ยวเราไปดู merchant นี่ไง merchant อ๋อมันมีเหยื่อ ยังมีเหยื่อด้วยนะ มันใช้เหยื่อยังไงเอ่ยเดี๋ยวลองดูก่อน อ๋อใช้ไปแล้ว มันจะเป็นบูทนะครับผมใช้ได้หนึ่งครั้ง ก็ผมก็ไม่รู้ว่ามันยังไงนะครับ ก็โอเคก็ตกได้กล่องบาบาบา นะครับผม ก็โอเคอยู่ อัปเดตช่วงนี้มาก็ มีคนเล่นน้อยลงนะครับ ลดไปประมาณ 30,000 40,000 50,000 นะครับ ลดเยอะลงเหมือนกันนะครับผมสำหรับที่ผมดูเนาะ ผมคิดว่าตัวเกมก็ไม่ได้ค่อยมีความสนุก อะไรมากนะครับผม ความสนุกเนี่ยผมให้เต็ม10ผมให้ ประมาณ7ไม่ก็8ก็แล้วกันนะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยอัปเดตมารู้สึกว่าน้อยนะครับผม ผมคิดว่าอยากให้ตัวเกมมันแบบ อัพไปประมาณแบบ เช่นแบบ มีแบบโซนใหม่บ้างเพราะว่ามันมีแบบแค่โซนนี้โซนเดียวผมก็เบื่อนะครับผม ไม่มีอะไรทำ ก็ผมอยากให้ตัวเองเอ้ยไม่ใช่อยากให้ ตัวเกมอัปเดตบ้างนะครับผม ก็เดี๋ยวเราตกไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคเราน่าจะอัพได้แล้ว นี้ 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 โอเคแล้วก็จะอัพได้แค่นี้นะครับผม โอเคต่ออีกอันนึงนะครับผมติดเดียวแล้วโอเค โอเคนะครับทุกคนงั้นเดี๋ยวผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ นะครับ เพราะว่าผมนั้น ยังไม่ค่อย อยากเล่นตัวเกมใหม่ๆสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาแบบ อัปเกรดนู่นนี่นั่น กันภายหลังนะครับ ก็เดี๋ยวมาเล่นให้ดูนะครับ เพราะว่าผม ยังไม่ค่อยนี่มากเดี๋ยวผมไปฟาร์มนะครับผม ฟาร์มนี่ฟาร์ม เงินในฟาร์มเหรียญตกปลานะครับผม ผมก็จะเอามาอัพให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไร ถ้าเราอัพไปเรื่อยๆนะครับ งั้นเดี๋ยวผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่า รู้สึกว่าเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวจะไปฟาร์มนะครับผม งั้นเดี๋ยวผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย